สวัสดีครับสายล่าครับผม มื้อนี้สายล่าได้เอา พะเนียดมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ บ่ได้ออกต่อโดนญ้อนว่า ยากเวียกยากงานเนาะครับเนาะ ก็เลยเอาพะเนียดมาให้เบิ่งซุมๆไป ก่อนพลางๆครับผม มีเท่านี้แหละครับ อันนั้นก็ได้ให้ เอฟ ซี เพิ่นไปเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เพิ่น อยากได้ครับเพิ่นว่ามันใหญ่ดียาวดีครับ ก็เลยให้เพิ่นไปซื่อๆครับ บ่มีค่าใช้จ่าย ใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเพิ่นมาเอาอยู่บ้านเนาะครับเนาะ บัดนี้ผมก็นี่ล่ะเจ้าด่างของผม บ่ได้ออกต่อจักเที่ย มีอยู่ประมาณ หกเจ็ดตัวนี่ครับนี่ตัวตัวแม่ครับผม เอาเข้าคู่ก็จะด่างจะด่างตีเอาตีเอา ว่ามันเกือบตาย นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับบ่ทันได้ออกครับ นี่ก็บุญรอดเนาะครับเนาะ บุญรอดครับ บ่ทันได้ออกครับผมยากเวียกครับผม ก็เลย เมียนขี้บ่ทันได้เมียนขี้เมียนน้ำอยู่เอาข้าวเอาน้ำให้เลยครับผมก็มาธุระเนาะครับเนาะ ครับมีเท่านี้แหละครับนกผม หกเจ็ดตัวครับ นอกนั้นผมก็ปล่อยเนาะครับเนาะ อันใดดินๆผมปล่อยเบิดสวัสดีครับ